สวัสดีครับทุกคนผมซินแสน้อยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปี่เซี๊ยะนะครับ มีหลายคนถามมามากเลยนะครับสำหรับปี่เซี๊ยะนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าปี่เซี๊ยะเนี่ยมีหลายราคาและหลายแบบมากๆเลยนะครับ เราจะให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ หลักๆเนี่ยต้องบอกว่าปี่เซี๊ยะเนี่ยนะครับทำจากวัสดุอะไรนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ผมมีอยู่หลายรูปแบบนะครับจะคล้ายๆกันและหลายสีนะครับ แบบแรกก่อนละกันนะครับ แบบแรกเราจะทำจากลูกปัดนะครับ ก็คือเป็นพวกสีอย่างเงี้ยครับ จะเป็น ลูกปัดนะครับ ลูกปัดที่ราคาเนี่ยไม่ได้แพงมากนะครับ ไม่ใช่หินนะครับ เป็นลูกปัดนะครับ อันนี้จะได้จากวัดทั่วไปที่เราไปไหว้ที่ฮ่องกงกันนะครับ ซึ่งปี่เซี๊ยะทั้งหมดที่ผมเอามาเนี่ยจากต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวปี่เซี๊ยะทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่ทองแท้นะครับ จะเป็นพลาสติกชุบสีบ้างเป็นเหล็กบ้างแล้วแต่วัดแล้วแต่แบบไหนนะครับ โดยถ้าเราสังเกตนะครับจะมีหลายแบบนะครับ คือปี่เซี๊ยะเนี่ยจะมี2ตัวนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นลูกบอลหรือจะเป็นเงินนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะออกแบบของแต่ละวัดละกันนะครับ เดี๋ยวผมดูซิว่ามันโฟกัสได้ไหมนะครับ ถ้าโฟกัสไม่ติดก็ขออภัยด้วยครับนี่ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมันก็จะชัดประมาณนี้ชัดแล้วครับ นะครับ คราวนี้เนี่ยอันนี้ราคาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยไปปลายถึงพันนะครับ แล้วแต่วัด จริงๆแล้วมันต้องบอกด้วยว่าการปลุกเสกที่วัดไหนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีหลายสีครับ แล้วแต่จะชอบเลยจะเป็นลักษณะเดียวกันครับ ลักษณะว่าคนเราเหมาะกับสีแบบไหนนะครับ ก็จะมีอยู่หลายสีเหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ประมาณที่800ก็ได้นะครับ หรือว่า2ไม่ใช่ครับ400 200 600 800 ขึ้นอยู่กับวัด แต่ว่ามันจะคล้ายๆกันขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ที่ผมเอามาเนี่ยจะประมาณ800นะครับ ที่เห็นจำหน่ายกันอยู่นะครับ อาจจะถูกกว่านี้ได้นะครับ แล้วแต่ว่าปลุกเสกจากวัดไหนกี่วัดด้วยนะครับ นี่ครับจะตรงนี้จะเป็นเงินนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าปี่เซี๊ยะเนี่ยไม่มีรูทวารนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำการค้าหรืออะไรนะครับ กินเก็บกำไรเข้ามาแล้วครับ จะไม่รั่วไหลอย่างแน่นอนครับ นี่ครับปี่เซี๊ยะ มันก็จะมีหลายสีครับตามที่ชอบเลยนะครับจะราคาอยู่ประมาณนี้ครับ ที่ถูกลงมาหน่อยนะครับ ที่ประมาณ200กว่าบาทนะครับ เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้จะไม่ใช่ลูกปัดหรือหินนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นเชือกนะครับ เป็นเชือกแดง ซึ่งเป็นมงคลนะครับ แล้วก็ปี่เซี๊ยะก็จะเหมือนกันครับ อันนี้ปี่เซี๊ยะจะมีตัวเดียวนะครับ แต่ว่าด้านข้างจะประกอบไปด้วยของเม็ดเงิน นะครับ แน่นอนครับ เมื่อได้กำไรเมื่อกินเข้าไปแล้วนะครับ เงินเนี่ยจะไม่รั่วไหลอย่างแน่นอนนะครับ ในความเชื่อนะครับนี่ครับ คือบางคนซื้อจากวัดหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็เอาไปอีก 2-3 วัดเพื่อทำการปลุกเสกนะครับ เหมือนอย่างที่ผมทำอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ว่าผมจะปลุกเสกประมาณวัดที่ผมไว้ใจ และพิธีกรรมที่ผมไว้ใจเท่านั้นนะครับ อันนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยครับ อันนี้จะเป็นอันที่ใหญ่ขึ้น ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ จะใหญ่กว่าอันอื่นนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นลูกปัดอยู่นะครับ แล้วก็มี แต่จะมีสิงห์ตัวเดียวนะครับเป็นปี่เซี๊ยะตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีเงินอยู่ข้าง2อัน อันนี้เป็นพันกว่าบาท นะครับ ที่ผมเห็นอยู่นะครับ เนื่องจากว่าปลุกเสกอยู่ อาจจะหลายวัดหรือจะวัดที่ ความเชื่อด้วยนะครับ ว่าอันไหนศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะประมาณพันกว่าบาทนะครับ หรือบางทีอาจจะลดราคามาขายที่800 900 อันนี้ได้หมดเลยครับ จะใหญ่กว่าอันอื่น ถ้าเราเห็นนะครับ เปรียบเทียบได้ดูครับ จะใหญ่กว่าอันอื่นเลยครับดูครับ เปรียบเทียบได้เลยครับ นะครับ อันนี้ปี่เซี๊ยะเป็นทำจากลูกปัดนะครับ ไม่ใช่หินนะครับ แต่เป็นบางทีก็เป็นลูกปัดที่เป็นขนาดแข็งแรงครับ อันนี้แข็งแรงกว่าเลย ใส่แล้วดูมีราคามากนะครับ ชุดนี้ ถือว่ามีราคาและสวยงามมากครับ อันนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูของแพงขึ้นมาดีกว่า ของแพงจริง ๆ แล้วที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ครับ อันนี้ให้ดูก่อนเลย เป็นทองแท้นะครับ แน่นอนครับว่าเป็นทองแท้ราคาก็จะสูงขึ้นตามราคาทองไปด้วยในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนลูกปัดหรือหินเนี่ยนะครับ ก็จะมีเขียนบทสวดอยู่ อันนี้คือเป็นตัวหนังสือของบทสวดนะครับ ให้ดูน่าจะโฟกัสได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ที่บทสวดด้วยนะครับ ก็ราคาเนี่ยที่ผม หามาได้นะครับ แล้วก็ปลุกเสกโดยอยู่ที่ 20,000 กว่าบาท เส้นนี้ 20,000 กว่าบาทเลยครับ นี่ครับ ปลุกเสกวัดที่กับพิธีที่ไว้ใจมากๆนะครับ เป็นราคาประมาณ 20,000 กว่าบาทเลย ต้องขออภัยนะครับ ถ้ากล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้อยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ผมใช้ประจำอันนี้ผมใช้ประจำเลยตัวนี้นะครับ ผมชอบมากด้วยของสี ด้วยนะครับ ด้วยของ น้ำหนักทองแล้วก็รูปปี่เซี๊ยะเนี่ยของฮ่องกงเนี่ยจะบอกเลยว่า มีความแตกต่างนะครับ ไม่เหมือนของไทยนะฮะปี่เซี๊ยะแต่ละที่เนี่ยหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ สวยมากครับ อันนี้สวยจริงๆครับ ใช้แล้วรู้สึก อันนี้ครับ อันนี้แพงที่สุดนะครับ ณ ตรงนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ 40,000 กว่าบาทเนี่ย เพราะว่าเรามี สิงห์อยู่2ตัวนั่นเองนะครับ มันก็เลยราคาแพงขึ้นมานะครับ น้ำหนักมันก็เลยเยอะขึ้น ถ้าเราเพิ่มลูกบอลตรงนี้เป็นเงินนะครับ หรือว่าเป็นลูกบอลทองนะก็จะแพงขึ้นอีกนะครับ แล้วที่ผมทำให้ มีล่าสุดนะครับ ล่าสุดที่ผมเห็นมานะครับ ประมาณครึ่งแสนนะครับ 50,000 กว่าบาท ก็ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นหยกได้ บางคนบอกไม่ชอบหินขอเปลี่ยนเป็นหยกได้ไหมหยกนี่แพงมากๆเลยนะครับ ตามราคาเลย บางทีก็เป็นแสนเลยนะครับ ฉะนั้นแต่ว่าเราเนี่ยมีวิธีเลือกหยกให้เหมาะด้วยนะครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าอยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะครับว่าเหมาะหรือเปล่านะครับบางคนก็อาจจะไม่เหมาะกับพลาสติกนะครับเหมาะกับหยกมากกว่าบางคนก็เหมาะกับแบบนี้มากกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยต้องเอาดวงมาพิจารณาด้วยนะครับ การซื้อเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยนะครับก็จะมีมาตรฐานอยู่นะครับแล้วก็ความพอใจอยู่นั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยการก่อนตัดสินใจซื้ออะไรเนี่ยให้เราคิดดีๆนะครับว่าควรไหมเหมาะไหมนะครับหรือว่าเอาดวงมาพิจารณาก่อนว่าเราเหมาะจะใช้แบบไหนนะครับ นี่คือปี่เซี๊ยะนะครับที่ผมนำมาให้ดูนะครับบอกเลยว่ามีอานุภาพมีความเชื่อและเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนครับยังไงแล้วนะครับถ้าใครอยากปรึกษาด้านนี้นะครับสามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ @mindzapping นะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ก็ ที่ผมเห็นอยู่นี่เป็นของฮ่องกงทั้งนั้นเลยนะครับเป็นของต่างประเทศนะครับไม่ใช่ของไทยนะครับฉะนั้นเนี่ยหน้าตาของปี่เซี๊ยะอาจจะ แตกต่างจากที่อื่นไปนิดนึงนะครับ สวยงามมากครับ ใครชอบเรื่องไหนยังไงก็แนะนำมาได้นะครับสวัสดีครับ แล้วพบกันครับอ้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ